ห้อง
จงต้อนรับการกลับมาของข้า บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
เจอหยา
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้แสดงที่ดีซะอีก
โจมตี
First blood.
จะไม่มีอยาก
ถอย
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์
ได้
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
กรุณาอยู่เงียบๆ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ฝากดู buff ฟ้าให้ที
เล่น แดงฟ้าแดงนะ
ฝากดู buff แดงศัตรูที
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
ฟ้าฟ้า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กรุณาอยู่เงียบๆ
Ultimate.
แล้ว
นะคอนแจก ได้แวนต่อนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ดาร์กต่อมา
An enemy has been defeated.
นั่งแถวหน้าเลยสำหรับแขกท่านนี้
โจมตี Dark Slayer
มันมัน
โจมตี Dark Slayer
ขึ้นมา เอา แล้วอยู่
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อาต้าแจกอยู่นะ
นั่งแถวหน้าเลยสำหรับแขกท่านนี้
มาหาทางก่อนหาทางก่อน แดงเข้า
กายเนื้อช่างเป็นภาระ การปฏิเสธ
สาม
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ถูกลบล้าง
An enemy has been defeated.
สวย ป้องกัน
ผู้ฟังที่ดีนั้นหายากกว่าผู้
โวคาด
ไหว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 ชิว
แสดงที่ดีซะอีก ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
นาคอส
ถอย
การปฏิเสธถูกลบล้าง
ครับ
Onslaught. An enemy has been defeated. Double kill. Triple kill.
แต่อยากตามเพื่อน
An ally has been defeated.
พลิกมา
ระวังพุ่มไม้กำลังไป
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
โจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สายไปแล้วที่จะหนี
Ultimate.
ไป
Double kill.
ไม่อยากจะเชื่อ
ช่างเป็น
เด้ง
ระระวังพุ่มไม้ด้วย
ภาระ การปฏิเสธถูกลบล้าง
นะ
Ultimate.
ระวังกลาง
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
มันนะ
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
พร้อมแล้ว
โจมตี
ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็น
วีรวบสวยแต่ไม่มีใครอยู่
ถอย
อาจารย์
หยานหาย
กรุณาอยู่
An enemy has been defeated.
ถอย
Your team has destroyed a tower.
การปฏิเสธถูกลบล้าง
ไอ้นี่เลยจับ
ผู้ฟังที่ดีกรุณาปรบมือ
เจ๋งแจ๋ว
Legendary!
ยินดีต้อนรับ
An enemy has been defeated.
โจมตี Yes. ระวัง Dark Slayer ให้ที ถอย สวย
แถวหน้าเลยสำหรับแขกท่านนี้
สลับเหรอ สลับก็ได้ ทำบนให้ เอ้ยไม่ต้อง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 อยู่บน
ฝากดูแลป้อมด้วย
พร้อมแล้ว
ฝากดูแลป้อมด้วยกลับไปกันบ้านก่อน
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
สอง รางสองไอ้รางหนึ่ง
กรุณาอยู่เงียบๆ
ดูคนนี้
พร้อมแล้ว การปฏิเสธถูกลบล้าง
เดี๋ยว
หายไปแล้วที่จะหนี
Dragon has been defeated.
ตามเพื่อนไปอีกไหม
Legendary! Nice assisting. Double kill!
ยินดีต้อนรับสู่วงออเคสตรา
หยาดปะ หยาดหมดแล้วหยาด
Bloodbath!
ของข้า
Triple kill!
จะตายเลยวะ
Shut down!
การปฏิเสธ
กลางได้กลาง
An enemy has been defeated.
ถูกลบล้าง
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Ace.
ได้กลางอีกความหนึ่ง
ผู้ชมที่นี่
Dark Slayer ยังไม่เกิด
ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย
ขึ้นมานานแล้ว
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
เอาเลย โอ้ วีมี นะ
ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี ใช่ไหมล่ะ
มันเห็นแล้วว่าตีนผม
Dark Slayer ยังไม่เกิด
นะครับ สลับนะสลับจะทำบนให้
พร้อมแล้ว
ระวัง Dark Slayer ให้ที super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เล่นนานไปเลยเดินเข้าบนให้
กรุณาอยู่เงียบๆ
บนห้าห้าจะไหวไหมเนี่ย ปวด
นั่งแถวหน้าเลยสำหรับแขกท่านนี้
นาคอน
กรุณาปรบมือ
เยอะหนัก
ถอยดู
Legendary!
คริสโจมตี
มีใครอยากตามเพื่อนไปอีกไหม
นาครอส
กับลูกดูดิ เยอะ
Your team has destroyed a tower.
กาย เนื้อช่างภาระ
Ultimate!
จริงๆจบได้เลย
Down.
ยินดีต้อนรับสู่วงออเคสตรา
จบกลางเลย
Legendary!
ของข้า
ขอโทษเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Onslaught! An enemy has been defeated. Ace!
Nice assist.
สายไปแล้วที่จะหนี
เฮ้ย ดัน มีของจังหวะเดินครับ
Bloodbath. Your team has destroyed a tower.
ญาณ
Victory!